แมกม่าลาวาทำให้ติดดี แล้วดอกไม่ค่อยร่วง
ครับ
ผลผลิตดีแล้วฝักก็ตันเนี่ยครับ ฝักยาว สวย ฟาร์มดกดกมากครับ ดกไม่ดกก็ผมเก็บเล็บหลุดแล้วครับ
<laughs> เกี่ยวจนเล็บหลุดแล้ว
อันนี้เล็บที่ผมจะเกี่ยวอีกแล้ว จะหลุดอีกแล้ว
เออ
มันดกมาก เป็นที่อื่นเขาจะเก็บเว้นวัน
โอ้
เขาจะเว้นวัน
ของพี่เก็บทุกวันเลย
ทุกวันผมเก็บทุกวัน
ไซส์ก็ได้มาตรฐานด้วยขนาดเก็บทุกวัน
ใช่ เนี่ยไฟนี้ครับ
อืม
เก็บทุกวัน
อืม
อย่างเห็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บได้อีก
โอ้ครับ
ตัวไวนะ
ไวครับ เนี่ยนี่เก็บไปเมื่อเช้าเองเนี่ยเก็บไปเมื่อเช้ามืดเนี่ย
เออ เดี๋ยวเย็นนี้ก็เก็บได้อีกแล้ว
เดี๋ยวเช้ามืดก็เก็บได้แกครับ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเก็บแป๊บเดียวเป็นกำมือเลยเมื่อก่อนผมนั่งเก็บไปแค่ช่วงแค่เนี้ย
อืม
เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเนี่ย
กำแล้ว
เป็นกำมือแล้ว ผมจะยืนเก็บไปได้ต้องนั่งเก็บมาเลยนะข้างล่างเนี่ย
อืม
ความดกนี่คือความดกนี่คือยอมเลยใช่ไหม
เพราะใช่ ยอม แต่แง้งผมดูข้างล่างแต่แง้งผมเพียบเลยแต่แง้งที่เก็บไปแล้ว
อืม
เนี่ยแต่แง้งผมที่เก็บไปแล้วหมด
อ๋อคือรอยที่เก็บไปแล้วเมื่อเช้า
ใช่
เมื่อคืน
จะเก็บได้เรื่อยๆนี่รุ่นใหม่ผมจะออกแล้วนี่ออกจากแง้เก่าออกดอกแล้วเริ่มพอดอกแล้ว
ครับ
อืม
ถ้าเป็นช่วงที่เราใช้ธรรมดามันจะไม่ค่อยโผล่แต่แง้มันจะแห้งถ้าเราไม่ใช้แมกม่าลาวาเราใช้สูตรเดิมๆมันต้นทุนมันเยอะมันสูง
อืม
ถามว่าถ้าเราใช้แมกม่าลาวาต้นทุนสูงก็จริงแต่ผลผลิตมันได้คุ้มค่าแล้วใบก็เขียวสวย อย่างนั้นเราต้องคอยฉีดอยู่เรื่อยใช้เคมีใช้แบบ
อืม
เราไม่ใช้แมกม่าลาวาใช้พวกฮอร์โมนตัวอื่นตัวนี้ผมทับใจมากครับแมกม่าลาวาครับ แล้วผิวเขียว เขียวครับ ถ้าเมื่อก่อนผมไม่ค่อยใช้ฝักมันจะขาว
เหรอ
มันจะไม่ค่อยเขียว
อืม
อย่างเงี้ยปุ๊บเห็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยเขียวแล้วเราไปแช่น้ำปุ๊บเขียวปีเลย
อ๋อ
ปีมันขึ้นเลย ตันดีครับ มันถั่วมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นข้อโปโปโป
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้มันจะไม่ค่อยเป็น
จะเสมอคล้ายๆเสมอกัน
มันจะน้อย ใช่ฝักเสมอเรียบ
อืมตลาดเป็นยังไงมั่งตลาดเขาว่าไงแบบนี้นี่
สวยครับถั่ว ตลาดต้องการตลาดต้องการแม่ค้าก็ชอบครับ
อืม
อย่างผมไปสี่เมืองทุกขายทุกวัน แม่ค้าเจอรถผมแม่ค้าวิ่งมาเลยผมไม่ได้ขายที่ฝั่งทุ่งนะที่แม่ค้ามาใต้เนี่ย เอาหมดเลย
อืม
150คน150เอาหมดเลยวิ่งเข้าปุ๊บก็แม่ค้าก็เดินตามเลยครับแล้วผมก็ไม่ยัดไส้ไม่อะไร
ครับ
อืม
ทำแบบของสวยๆ
อืม
วัวผมก็สวยแม่ค้าติดใจ
ครับ
ก็สั่งบ้านแพ้วยกบัตรครับสมุทรสาคร
บ้านแถวยกกระบัดสมุทรสาครเนาะ
ครับ
ขอบคุณพี่มากขอบคุณพี่จิราพรเนี่ยแล้วก็พี่
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ใช้แมกม่าลาวาแล้วรู้สึกฝักติดสมบูรณ์ดกมากค่ะ